มะปราง วันนี้เราจะมาแบบ กินมะปรางกับมะม่วง <laughs> แต่มะม่วงนี่จะกินได้ไหมมะม่วงน้ำดอกไม้นี่ส้มส้มจ้ะ แต่กินมะปรางก่อนเนาะอันนี้มาเป็นมะปราง หวานนะจ้ะทุกคน หวานแบบไม่มีเปรี้ยว ผสมเลยน่ะ หวานแบบเจี๊ยบ อันนี้ก็ล้างแล้วนะจ๊ะ ล้างแล้วเด้อ เห็นลูกสีแบบนี้ไม่ได้เปรี้ยวเลยทุกคนไม่มีเปรี้ยวเลย มันออกจะหวานแบบจืดๆโดยซ้ำเนาะ มาใครกินข้าวแล้วก็มากินผลไม้ต่อ <laughs> ใครจะกินมะม่วงก็ น้ำปลาหวานมาได้นะจ๊ะ หวานหวานทุกคน หวานเจี๊ยบหวานแบบ ไม่มีรสเปรี้ยวมันต้องอมเปรี้ยวอมหวานเนาะมันจังแซ่บมะปราง ถ้าหวานแบบนี้มันเป็นหวานแบบก็เรียกว่าหวานจืดๆ หวานอย่างเดียว พูดถึงมะปรางเนาะ ทำ มะปรางลอยแก้วกินก็ได้เนาะป้ายาก็ไม่เคยกินจักเทื่อหรอกเคยกินอยู่ตอน ตอนเหตุงานอยู่โรงงานเนาะแซ่บทุกคน อืม เพิ่งเคยเห็นอ่ามะปรางลอยแก้ว มาแล้วจ้าใครจะกิน เบื่อแต่อย่างนี้แหละมะปราง เม็ดใหญ่ใหญ่ <laughs> ไม่เหนื่อยอยู่นิดเดียว อันนี้มะปรางหรือมะยงชิดทุกคนถาดิ มะปรางก็มะยงชิดลูกคล้ายๆกันเนาะแต่ว่ามะยงชิดจะลูกใหญ่ก็จะเป็นบางสายพันธุ์ก็ไม่รู้ โอ้ย เสียงรถอ้อยวิ่งตื่นเช้ามาก็โอ้ แต่เช้ามืดดึกดื่น เช้าก็วิ่งไปแล้ว สายหน่อยก็วิ่งออกมา สวัสดีสีร้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะ วันนี้มาสายแต่ก็ยังไม่สายหรอกเพราะว่า จะอยู่ในช่วงนี้แหละประมาณหกโมงไปหาเจ็ดโมงเนี่ยอืม แต่จะไม่พยายามไม่ให้เกินเจ็ดโมงเนาะ ตอนเขาขึ้นนะ จะพยายามให้อยู่ในเวลาบางทีมันก็ตื่นสายทุกคน ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ เมื่อคืนนอนก็กว่าจะหลับ ทำไมไม่กินในบ้านครับ อ๋อ มัน ข้างนอกมันได้ มันได้อากาศ เรามาฟังเสียงนกด้วย ฟังเสียงนกหน่อยอยู่ใน ในสวน ในสวนผัก นะบ้านก็อยู่แค่ตรงนี้ <laughs> เดินออกมานิดหนึ่ง ป้ายาอ่านอังกฤษไม่ออกเดินน้องอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีนะครับ กินข้าวยัง กินข้าวมากินผลไม้มาอืม หวานหวานมะปรางเขาก็ได้ หวานแบบไม่มีเปรี้ยวเลยอ่ะ มันต้องเปรี้ยวนิดหน่อยเนาะ หวานอมเปรี้ยวหน่อยจะแซ่บ สวัสดีเจ็ดล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ หรือว่าจะกินมะม่วง อืม นำมะนำดอกไม้ด้วยนี่มะม่วง เปรี้ยวเปรี้ยว อืม ลูกใหญ่เนาะ ถ้าจะกินแบบ กินก็อ่า น้ำปลาหวานหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มะม่วง ถ้าเป็นน้ำดอกไม้ต้องลูกน้อยกว่านี้เนาะ ลูกสักขนาดนี้ก็พอ อันนี้มันใหญ่ มันใหญ่แล้วมันเปรี้ยว เปรี้ยวมาก ส้มปิดเลยอะ อืม อันนี้น่ะหวานหวาน มีรสเดียวคือรสหวานหวานจืดๆ มันต้องหวานแบบว่าหวานอมเปรี้ยวจึงจะแซ่บเนาะ มะปรางจ้า ลูกโตๆมาเด้อ ใครจะกิน สวัสดีเจ็ดล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะ ได้บรรยากาศด้วย ได้ฟีลด้วย ได้อีกกี่ตัว <laughs> ไม่เอากระแป้งไปใส่ ฮะ เอาทำไมไม่เอามา
อันนี้ก็หลายหมดแล้ว
ยันบ่พอ ต้มมันจะได้หลายปานไหน หอย พ่อบ้านไปเก็บหอยเชอรี่ <coughs> หลายแท้ อยู่ในบ่อปลาน้อยๆหลายแท้ สวัสดีสิบเอ็ดล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะ มาเด้อ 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 มากินเด้อนี่เด้อ บ่มากินหมดเด้อเออ อืม แซ่บๆแต่ว่า เม็ดใหญ่ไปหน่อย เม็ดใหญ่โพดโพ <laughs> กินมื้อนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เอาไปแล้วบ่ เสร็จแล้ว แล้วหน้าตาไม่ทาแป้งเลย นักเรียน จะไปโรงเรียนแป้งก็ไม่ทา ไปโรงเรียนไปโรงเรียน เสียงฟังเสียงนกโดยทุกคนเอ้ยดีคือหยังนี่กินนอกบ้านนะ ฟังเสียงนกมีหอดนกเขากุกกุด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 ุกอยู่นั่นน่ะ อะไรออกดอกแล้วบ่ อะไร <laughs> เพิ่งเอามาออกดอกแล้ว อันนั้นน่ะตาถ้าเอาไป ปลูกไว้ไกลกันถ้าเกิด มันนั่นน่ะมัน แมคโครมันจะเข้าได้เหรอ ต้องดูด้วยนะ ถ้าเขาไม่ได้ก็นี่เลยเอามาวางไว้หน้าบ้านนี่แหละเดี๋ยวปลูกใส่กระถางหรือใส่ใส่เข่งก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันติดกันโพดแมคโครมันจะเหวี่ยงลำบากเด้ ต้องไปยืนดูก่อน ไปโรงเรียนกันหรือยัง ร้านหน่อยไปโรงเรียนอะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินมะปาง จักจะชวนกินอะไรกินมะปางเนี่ยใครอยากกินมะม่วงก็เลือกเอาเนี่ย เอาวินนี่ <laughs> เป็นยังไงมั่ง สบายดีสบายดีแต่ว่า ช่วงนี้ร้อน ร้อนนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดหน่อยหรอกสิแห้งอยู่แล้วเนี่ย เป็นยังไงมั่งอยู่ทั้งนู้น หายหน้าหายตาไปนานเลยแล้วไม่เห็นไม่เห็นไลฟ์ไม่ไลฟ์แล้วบ่ ป่วยครับอ้าวเป็นอะไร ป่วยมากี่วันแล้ว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะบางบางที่ก็ฝนตกใช่ บางที่ก็ฝนตกแต่ทางเนี้ยร้อนมากเลย ร้อนโอ้โหร้อนแบบสุดๆเลยอะฝนก็ไม่มีลงมาสักรอบเลย ที่อื่นเขายังมีแบบฝนตกมั่งเนาะ ทางบ้านป้ายาไม่ตกเลยนะ ไม่มีฝนเลยแต่ว่า ไม่มีฝนพอเวลาเรานอนเปิดพัดลมเมื่อคืนน่ะเสียงก็จะเปลี่ยนเห็นไหม ช่วงนี้ไลฟ์สดเงียบอย่างเดียวครับอ๋อเอ๊ะมันคือไม่ขึ้นมามันคือไม่ขึ้นกระดิ่งแจ้งเตือนของป้ายา ปกติมันจะขึ้นทุกคนได้ถ้าใครไลฟ์อ่ะ มันจะขึ้นทุกคนทุกคนเฮาไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันบ่ ป่วยมาสามสี่วันแล้วอ๋อ แสดงว่าอากาศเปลี่ยนฝนตกแล้วก็มาร้อนอย่างงี้มั้งเนาะแต่อยู่เนี่ยร้อนอย่างเดียวเลย อยู่ที่ว่าวันหนึ่งจะร้อนมากร้อนน้อย เซ็งจิเป่งเลยอืมเบื่อตรงหน้าร้อนนี่แหละ ขอให้หายไวๆเด้อ กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะ เซ็งแต่ตรงนี้แหละ เซ็งกับบรรยากาศอากาศนี่แหละ มันร้อน ถ้ามันร้อนแล้วมันร้อน อู้ คักแน่นอนเลย สวัสดีครับ ใครมาเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก <laughs> ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษที่อ่านไม่ออกเหมือนเดิมด้วยจ้ะทุกคน บ่แซ่บอะวินนี่ มะปรางอันนี้มันเป็นมะปรางที่แบบว่ามันบ่แซ่บ ไม่เป็นไรจ้า ขอบคุณมากๆ จะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อ โอเค โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณวินนี่มากเลย พักผ่อน พักผ่อนเยอะๆ อย่าหักโหมกับงาน พักผ่อน ดูแลตัวเอง เวลาไม่สบายนะทุกคนเอ้ย มันเป็นอะไรที่แบบ ผมเล เอ็ม บี ครับ เล เอ็ม บี เล เอ็ม บี โอเค ไปโรงเรียนไหมนี่ กินข้าวยัง มา กินข้าวแล้วก็มากินผลไม้ <laughs> หวานหวานอันนี้น่ะ หวานแบบว่า หวานซื่อๆ หวานไม่มีรสชาติอื่นเนาะ พยายามมองไม่เคยเห็น สวัสดีห้าล้านดวงตานะครับ สวัสดีทุกๆคนเลย ทักทายยามเช้าๆเนาะ มาในสวนเพราะว่ามันอากาศมันเย็นดี มันได้ฟังเสียงธรรมชาติเสียงนก เสียงนกคงนกเขา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจก่อนไปโรงเรียนเนาะ เสียงเห็นไหมเสียงก็เปลี่ยน โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้อง อะไรเนี่ย น้องเลเอ็มบีนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปโรงเรียนเด้อ เดี๋ยวป้ายาก็จะลงคือกันแหละ ประมาณจัก อีกประมาณสักสี่นาทีเนาะ สี่นาทีเดี๋ยวป้ายาก็ลงแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ โอ้ยโอ้ยหวานโพดกับบ่แซ่บ ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่เข้ามาทักทายกันเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาให้กำลังใจกันทักทายกันไป พูดคุยกันนิดหน่อย ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าวันนี้ป้ายาก็รู้สึกว่าจะมาสาย ผลไม้อะไรครับ อ๋อ อันนี้มะปราง มะปรางแต่หวานเจี๊ยบเลย อันนี้มะม่วง มะม่วงดิบน้ำดอกไม้ อันนี้ก็เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวก็เปรี้ยวโพด อันนี้ก็ได้ เพราะว่ามัน มันลูกใหญ่แล้วเนาะ ลูกขนาดนี้กินสมไม่ได้แล้ว เอามากินแบบดิบบ่ได้แล้ว เปรี้ยว มีอย่างเดียวคือเอามายำ เอามายำใส่เป็นพวกยำกบเนาะ เอามาใส่ยำ เอามา เอามาตำ อืม เอามาซับๆแล้วก็ตำ แซ่บอยู่ มะม่วงดิบน้ำดอกไม้กับ มะยงชิดไม่ใช่ มะยงชิดต้องลูกใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้มะปราง มะปรางแต่หวานเจี๊ยบเลยหวานแบบจืดๆมันก็เลยจะไม่ค่อยจะแซ่บเท่าไหร่เนาะ ถ้ามันอมเปรี้ยวอมหวานนะจังจะแซ่บ หวานจืดมากนี่ลูกโอเคอยู่ สวัสดีจ้าเอิญเอิญมากินมะ มะปรางเนาะมะปรางอะไร ถ้ามะยงชิดมันจะลูกใหญ่กว่านี้เนาะ เลิฟสามค่ะขอบคุณนะจ้าสาวเอิญเอิญคนสวยดีมาเลยมากินกับมะปรางกับปะยาเฮ้ยจะกินอันนี้ มะม่วงดิบน้ำดอกไม้ <laughs> อ๋อปะยามานั่งหลับ หลับอากาศตอนเช้าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก่อน พอบ้านไปส่งนักเรียนกลับมาจังจะลงมือปลูกผักปลูกเอ่อ รอบนี้ได้ตรงโอมาจะเอาตรงโอลงลงเข่งเนาะ เราจะเอาลงเข่งแล้วก็เอามาตั้งตั้งตั้ง ตั้งเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราเอา ปลูกลงพื้นนะมัน มันกำจัดไอ้พวกหญ้ายากเนาะ แล้วผักเราก็จะไม่งามด้วยมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับ มีแต่มีแต่หญ้านะอันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีก็เริ่ม เริ่มจะออกแล้วแหละ อยากกินมะม่วงปะนะ มะม่วงน้ำดอกไม้เอิญๆกินได้แล้วเปรี้ยวเปรี้ยวเอาไปใส่อันนั้นได้อยู่ เอาไปใส่ยำ ยำกบเป็นตาแซ่บเนาะ นี่นี่เดี๋ยวปยาจะเอาเอ่อมีดมาปอกปอกปอกแล้วก็กินมันอย่างนี้เลย <laughs> กินมันต้องพวงนี่แหละเนาะ <laughs> ส้มไหมอันนี้น้ำดอกไม้นะจ๊ะน้ำดอกไม้ดิบ มันส้มปี๊ดเลย เออตำตำเนาะเออแม่นแม่นแม่น เออแม่นเดี๋ยวปยาจะตำ แต่ปยาตำตำไม่ใส่อันเด้อไม่ใส่กุ้งแห้งเด้อปยาจะตำใส่แบบแบบปลาร้าบ้านๆเราเนาะเนาะ ใส่อ่าไอ้นั่นหลายๆสักหน่อย ตาล เพราะว่าน้ำดอกไม้มันเปรี้ยวเนาะลูกมันใหญ่ขนาดนี้แล้วถ้าเรากินแบบ แบบนี้นะมันส้ม ถ้าจะกินดิบนะ ตรงลูกแค่ตรงนี้บริเวณแค่นี้นะมันจะกำลังแซ่บกำลังกรอบแต่อันนี้ลูกใหญ่เกินเปรี้ยวบอกได้เลย ใส่ปลาร้าเยอะๆเนาะไม่ต้องใส่กุ้งแห้งเพราะว่าป้ายาเป็นคนไม่ชอบกุ้งแห้งเราใส่หัวหอมหั่นสักหน่อยหนึ่งเนาะไม่ต้องใส่หลายมันจะทำให้เสียรสชาติของมะม่วง แล้วเราก็ใส่ปลาร้าเยอะๆอืม จีกปลาร้าใส่ปลาร้าปลากระดีเนาะเป็นตัวตัวสักตัวขนาดนิ้วมือนิ้วโป้งมือ จีกโอ้ยแซ่บ <laughs> เว้าแล้วก็อยากเว้าแล้วก็สิตำก่อนเด้อตำกินตอนเที่ยงกำลังแดดๆร้อนๆเนี่ยโอ้ยแซ่บเนาะ กินแล้วโอ้ยสองลูกก็พอละมั้งที่แรกว่าปะยาว่าจะเอามากินกับพริกเกลือแบบทำพริกเกลือผงนะ แล้วก็เอามาตุ๋ยอย่างนี้เลยโอ้ยไม่ไหวดูท่าแล้วสิไม่ได้พอสองคำนะมันส้ม อยู่นี่ลูกละสองร้อยแปดสิบ ป๊าด อยากให้มาบ้านเฮาเด้เนาะ มาเอาซะมาเอา <laughs> เอาป้ายาให้หมดนี่แหละ เอา <laughs> สี่ลูกนี่ว้าใส่ยำกบเนาะ เอิ้นๆแซ่บ ใส่ยำกบ ใส่อ่ากบตัวใหญ่ๆสัก สักสองตัวจีกเอาแต่เนื้อ แล้วก็สับมะม่วงใส่ ใส่มะม่วงหลายๆให้มันได้ได้ได้ยำมะม่วงเนาะ มันจั่งแซ่บ ป๊าดอยู่นู่นคือแพงแท้ นี่ลูกแบบสวยๆ อันเนี้ยลูกกำลังกินลูกกำลังใส่ยำเลย ใส่ยำใส่ใส่ตำที่เราตำกินนี่โอ้แซ่บ เนื้อขนังเออพอดีแหละเดี๋ยววันนี้จะตำซะหน่อย สักสองลูกก็พอพอบ้านไม่กินด้วยเนาะ อ่ะ บัดทีนี้เรามาดูเวลา โอเค ได้เวลาแล้วทุกคนป้ายาจะไม่ค่อยไล่นานเนาะก็จะแค่ประมาณสิบห้านาทีแต่อันนี้ก็เลยแหละ เลยมานาทีหนึ่งนาทีกับสองนาทีแล้วขอบคุณนะจ๊ะ <laughs> กินตั้งเปลือกเลย กินตั้งเปลือกเลยบ่สิบ่ว่าฝาดจะบ่เออแต่ก็กินตั้งเปลือกก็น่าจะโอเคอยู่เนาะเอาเปลือกตัดเปรี้ยวเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าสาวเอิญขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณน้องเลเล แล้วก็ วินนี่เดี๋ยวเนาะ อีกคนหนึ่ง ไม่รู้ชื่อเพราะว่าภาษาอังกฤษป้ายาอ่านไม่ออก ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงนะจ้าขอบคุณลมบนด้วยนะจ้าเนาะ อ่าไลฟ์ยาวมันจะ เวลาคนย้อนหลังไปก็สงสารเขาเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย เสียดายมันแพงเนี่ยอยากป้ายาอยากให้กินได้เนี่ยเออเอาไปทั้งสี่ลูกนี่แหละ ไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วเด้อขอบคุณนะคะ บ๊ายบายจ้า